ตัดส้มโอค่ะ ทุกท่านป้าแดงมาตัดส้มโอเอาไปไหว้ก่อนใช่ไหม
อืมนี่เขาใหญ่
ขาวใหญ่ ขาวใหญ่สวยงาม
อร่อยมาก ไม่ต้องกลัวผิดหวัง
โอ้ ไม่ผิดหวัง
ส้มโอพันธุ์เขียวทองดี
เดี๋ยวลองดี
มาตัดส้มโอกับป้าแดงนะคะ ทุกท่าน
พันธุ์ใหม่ พันธุ์เขียวทองดี
อ่ะไป อ่ะ
โอ้ลูกฉันหม้อ
ลูกสวยๆ
นักเหรอ อืม พันพันนี่หากินยาก เขียวทองดี
เดี๋ยวลองดี
นัก
นี่นะคะ ทุกท่านส้มโอ
โอ้แสดง
อันนี้หลังบ้านนะคะ
กินอ่ะ
อันลูกใหญ่นั่นทำไงลงน่ะ ลูกใหญ่อะป้าแดง
ก็เอากับรถกระเช้า
กระเช้ามาค่ะ
รถกระเช้า เช่ารถกระเช้ามา
ตกลงราคาก่อนนะ
<laughs> ตกลงราคากันก่อน ราคาเหมา เหมาสวน เหมาสวนนะคะ
รถกระเช้ามาครึ่งวันก็ สี่พันห้า
เนาก็มีหน่วยนะเนี่ย
โอ้ ยกขึ้นหน่อยดิ เหมาสวนนะคะทุกท่าน ขาวใหญ่ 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 ล่อหมดเลยเหรอป้าแดง
เอาเอา เอาที่เอาง่ายๆนี่พอละ
นั่นแหละไปได้ลูกนี่ขึ้นมาได้หรอ
ขึ้นมาได้แต่ เหลืองแล้วน่ะ
ลูกเดียวเนี่ย
ต้องเอาบันไดมาจับ
โอ้ลูกใหญ่มากเลยนั่นน่ะ
คือวันหลังเนี่ย จะไป
เออ
พอเอาเลย
เอาเลยนั่นน่ะ ลูกใหญ่นั่นน่ะ
เอาเอาวันบันไดมาจับนะแต่
นี่ขึ้นนี่
พวกกินข้าวประกาศ
เอาเลยขึ้นเลย
อืมขึ้น
ตกหนาหนามหนาเฮ้ยขึ้นน้องเฮ้ยเฮ้ย มาทำเฮ้ย
เดี๋ยวเขาจะขึ้นกันนะคะทุกท่าน
นี่จะไปเอาปีขว้างนะน้ำดังนะนะ
น้ำมักล่ะ
เออน้ำดัง เอาไว้ตรงนี้ เออได้ห้อง
แดดฮ้อน แดดฮ้อน เอาไว้ตรงนี้แหละ อันนี้ลมตอนนั้นนะคะทุกท่าน ลมศาลาพังเลย
เอาไปพูดตกนะใช้ตกซ้ำเนอะ
เอา อย่าให้ตกนะ
ตกกินไม่ได้นะ
ขึ้นไปแหมน้อย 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 อย่าให้มันล่วงล่วงแล้วมันช้ำเนาะป้าแดงเนาะ
ระวัง ตัวคนตก
โอ้
ตกไม่เป็นไรอย่าให้ส้มโอร่วง
เออ คนตกไม่เป็นไร
โอ้
โอ้
โอ้ยร่วงแม่
โอ้
ยตกจนได้
มึงร่วงแม่มึงอ่ะมัน
โอ้สุกแล้วนี่ ไปตกให้แม่มา
ตกจนได้ โหลูกใหญ่มาก
ลูกไปได้ลูก
ลูกใหญ่มากเลยนะป้าแดงเนาะ
แม่พูดนะ เอากระลุมมัน
โห ดูโชว์โชว์โชว์ ลูกใหญ่มาก
แดดเอาหัว
<laughs>
อันนี้เรา
ฮะ
นี่
เอาเอาได้เหรอ กินได้เหรอ
ลูกใหญ่มาก
ลูกนั่นนะแกสุดนั่นใช้
เหรอ ดูข้างบนเหรอ
อืม
โอ้นะ
เดี๋ยวพี่หับเอา
รับส้มโอคนตกไม่เป็นไร
คนตกไม่เป็นไรห่วงส้มโอ
คนไม่เป็นไรปล่อยมันตกไป ส้มโอห้ามตก ส้มโอห้ามตก คนตกไม่เป็นไร
โอ้โห
อืม
นี่สุดยอดเลย
ไหนอ่ะ
มีแต่ลูกใหญ่ๆอย่างนั้นเลยเนาะ
อ่ะ โอ้นี่เหมาะแน่นนี่
นี่ลูกอะไร
นั่นล่ะ
เนี่ย
พอละไว้ให้ป้าแดงกินมั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวปาดเอาไง
พอละ พอละ
เนาะ
เออ
ยับ
อุ้ยหนีหล่นมาหล่น
อุ้ยตกจนได้
หนีหล่นว่ะ
นี่หล่น เก็บ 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 ของใครหล่น
แหมลูกนี่หล่นเบาอ่ะใช่
หืม
เบา
แกละ
ลูกไหนหล่นปอกก่อนเลย
อืม
ลูกไหนหล่นปอกก่อนเลยนะคะทุกท่าน ดูมีแต่ลูกใหญ่ๆ
นี่ นี่
โน่นไปวาง
เอาอัน
วาง
เอาแค่นี้หล่น ไปเอาไปเอาไป
วางนี่ก่อน
ทางเนื้อเนาะ
อืม วางนี่ก่อน
แค่นี้หล่นอ่ะ
เหรอ อันหล่นปอกก่อน หล่นแล้วปอกก่อนเลย
เนี่ยเดี๋ยวเอาใส่ตะกร้านะใช่
ใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้า
อาหาร
อย่าให้ขั้วมันหลุด จะจะไปไหว้ก่อน
อ๋อ
ไปไหว้ควง เอาเนี่ยเอาใส่ปืนเอาใส่ปืน
ลูกสวยๆ เราจะไปไหว้ก่อนนะคะทุกท่าน
โอ้นี่มันดู
หมดละ
พอเนาะ
เออนะเอาไว้
พอละนั่นไว้ให้ป้าแดง โอ้จะเอากะจะเอาไปหมดเลยเหรอ
เอาจังแต่จะเอาไปหมดเลยเหรอ
ใจคอมึงจะกะจะเอาไป
จะเอาให้กินลูกเดียวเหรอ
<laughs> ใจคอมึงจะไม่ให้กูกินใช่ไหมป้าแดงจะบอกอย่างนี้ใช่ไหมเออ
นี่ พัดหนูไปได้
เนี่ยเขาเก็บอ่ะเก็บเข้าหัวลนละโละละละนะใกล้ตัด
โอ้หนูล่น
มันล่วงแล้ว
แก่เดี๋ยวมันจะอัน
ขอบคุณนะคะ
บอกแล้วมันแบบ
พันเขียวทองดี
ทุกท่าน ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ